สวัสดีครับชาว Hobby Corner ในวิดีโอ part สองนี้เราจะดำดิ่งไปในเนื้อเรื่องหลักของคอมิก Watchmen ทั้ง สิบสอง ตอน หรือที่ในคอมิกเรียกว่า สิบสอง chapter กันแล้ว ตอนแรกผมกะจะยัดเนื้อหาทั้ง สิบสอง chapter ไว้ในวิดีโอเดียวกันนี่แหละครับ แต่พอเห็นว่าวิดีโอเริ่มยาวเกิน เลยขอแบ่งเป็น part สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง ดีกว่า เอาล่ะ ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงมาก เนื้อหาที่ต้องรู้ก่อนหน้านี้ได้เล่าไว้ในวิดีโอ part แรกหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้เราไปเริ่มฟังจาก chapter หนึ่งกันเดี๋ยวนี้เลย Chapter หนึ่ง เริ่มต้นเรื่องราวในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ด้วยความตายของเอ็ดเวิร์ด เบลคหรือ The Comedian ในวัย หกสิบเอ็ด ปี เบลคได้ถูกซ้อมจนหมดสภาพในห้องพัก ก่อนที่จะถูกขว้างทะลุหน้าต่าง ลงมาตายที่ฟุตบาทเบื้องล่าง นี่เป็นเหตุให้ฮีโร่หนึ่งเดียวผู้ไม่ยอมวางมืออย่าง rorschach ต้องมาทำการสืบสวนในห้องพักของเบลค แต่เมื่อไม่พบอะไรมีประโยชน์ rorschach ก็ได้ไล่เดินทางไปหาสหายฮีโร่เก่าเพื่อเตือนภัยในตอนนี้เหล่าอดีตฮีโร่สวมชุดอาจถูกเพ่งเล็งอยู่ก็เป็นได้ rorschach เริ่มต้นที่คนที่เขาเคยสนิทที่สุดอย่างแดนไรเบิร์ก อดีตไนท์อาวรุ่นสอง ที่ตอนนี้ได้วางมืออาศัยอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวและขาดความมั่นใจ โดยที่แดนยังคงไม่ปักใจเชื่อทฤษฎีอดีตฮีโร่ถูกไล่เก็บของ rorschach ครับ เขาบอกว่าเบลกอาจถูกฆ่าเพราะเรื่องการเมืองก็ได้ เนื่องจากเบลกเป็นฮีโร่ที่ยังคงคอยทำงานให้กับรัฐบาลอยู่นั่นเอง
Maybe.
ต่อมาณตึกสูงเสียดฟ้าของบริษัท White Enterprise อดีตฮีโร่อย่างเอเดรียน ไวท์หรือ ozymandias ก็คือคนต่อไปที่ rorschach มาหาครับ เอเดรียนวางมือสองปีก่อนที่กลุ่มฮีโร่จะถูกยุบ เขาเปิดเผยตัวตนสู่สาธารณชน และก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมา และแน่นอนว่าได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก เอเดรียนยังคงไม่ยอมเชื่อทฤษฎีของ rorschach ง่ายๆเช่นกันครับ พร้อมบอกว่าเบลคสร้างศัตรูไว้ทุกที่ที่เขาไปอยู่แล้ว ฮีโร่สองคนสุดท้ายที่ rorschach ไปหาอาศัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยทางทหารร็อกกี้เฟลเลอร์ เขาก็คือยอดมนุษย์ dr manhattan หรือดรโจนาธานออสเตอร์แมน ที่จากนี้ผมจะเรียกสั้นๆว่าจอห์นนะครับ ตอนนี้จอห์นคบหาอยู่กับอดีตฮีโร่สาว silk spectre รุ่นสอง ที่มีชื่อจริงว่าลอรี่จูปิเตอร์ และเนื่องจากลอรี่ดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าของ rorschach อยู่แล้ว ทำให้ rorschach ถูกจอห์น teleport ออกมาข้างนอกศูนย์วิจัยอย่างรวดเร็ว ต่อมาใน chapter สอง rorschach ได้ติดตามไปยังบ้านของโมล็อก อดีตสุดยอดวายร้ายของกลุ่มฮีโร่ที่ตอนนี้ได้เกษียณตัวเองอยู่ในบ้านพักเก่าๆตัวคนเดียว โมล็อกเล่าว่าก่อนตายเบลกได้แอบเข้ามาที่บ้านของเขาเหมือนอย่างที่ rorschach เพิ่งจะแอบเข้ามานี่แหละเบลกนั้นแอบเข้ามาในตอนที่เขาหลับอยู่มาถึงก็ร้องห่มร้องไห้พูดถึงทฤษฎีสมคบคิดบางอย่างพร้อมบอกว่าโมล็อกมีชื่ออยู่ใน list อะไรด้วยก็ไม่รู้ โดยก่อนจากกันโมล็อกได้บอกกับ rorschach ว่าตอนนี้ตัวเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่รักษาไม่หายผลมันมาจากอะไรเขายังไม่ทราบแน่ชัด ซึ่งใน chapter สาม ข้ออ้างเรื่องมะเร็งเมื่อกี้นี้ได้ถูกยกขึ้นมาโดยนักข่าวเพื่อโจมตี dr manhattan กลางรายการทีวีถ่ายทอดสด นักข่าวอ้างว่าอดีตเพื่อนร่วมงาน คนรักเก่า รวมถึงโมล็อกที่จอห์นเคยต่อสู้ด้วยหลายครั้งเมื่อช่วงปี หกสิบ ต่างก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายกันทั้งนั้น นักข่าวคนนั้นกำลังกล่าวหาว่าจอห์นเป็นต้นเหตุอยู่นั่นเองครับ ส่วนจอห์นที่กำลังอึ้งกับเรื่องราวเมื่อสักครู่ที่เขาเพิ่งจะรับรู้ครั้งแรกนี่เองหนำซ้ำก่อนมารายการเขาเพิ่งจะทะเลาะกับลอรี่มาจนเธอต้องขอเลิกไปทำให้พอโดนฝูงนักข่าวลุมซักไซ้มากๆเข้าจอห์นก็ระเบิดอารมณ์ออกมา teleport ทุกคนในห้องส่งออกไปจนหมด ในตอนนี้เรายังคงเห็นความเป็นมนุษย์ของจอห์นหลงเหลืออยู่บ้างครับแต่เมื่อสายสัมพันธ์หนึ่งเดียวของเขากับมนุษยชาติได้ขาดลงในตอนที่ลอรี่ทิ้งเขาไป dr manhattan ก็ได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งทุกอย่างและ teleport ตัวเองไปอยู่อย่างสันโดษบนดาวอังคารอันไกลโพ้น และใน chapter สี่ เราจะได้เรียนรู้ถึงอดีตของจอห์นพร้อมกับเห็นโลกผ่านมุมมองของเขาซึ่งเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต้นกำเนิดของเขาตามมาในภายหลังนะครับเนื้อหาใน chapter นี้จึงจะขอข้ามไปก่อน และในตอนท้ายสุดของ chapter dr manhattan ก็ได้สร้างปราสาทของเขาขึ้นมาบนพื้นผิวดาวอังคาร ต่อมาใน chapter ที่ ห้า ทฤษฎีอดีตฮีโร่ถูกไล่เก็บของ rorschach ก็ดูจะมีมูลมากขึ้นแล้วครับเมื่อเอเดรียนไวท์ได้ถูกพยายามฆ่าโดยมือปืนรับจ้างแต่เอเดรียนแม้ว่าจะวางมือไปนานแล้วกลับยังสามารถปลดอาวุธของมือปืนได้อย่างรวดเร็ว แต่มือปืนคนดังกล่าวเมื่อรู้ว่าโดนจับได้ก็ได้ฆ่าตัวตายไปซะก่อนครับ ทางด้าน rorschach ที่กำลังจะสืบสวนการว่าจ้างฆ่าของเอเดรียนก็ดันเดินเข้าไปติดกับดักถูกใส่ความว่าเป็นคนยิงหัวโมล็อกที่บ้านจนในที่สุดเขาก็ถูกตำรวจลุมรวบตัวได้สำเร็จ Chapter หก เราจะได้เรียนรู้ถึงอดีตของ rorschach ผ่านมุมมองของจิตแพทย์ที่ได้สัมภาษณ์เขาในคุกซึ่งเหมือนเดิมที่บอกไปเดี๋ยวผมทำวิดีโอต้นกำเนิดของ rorschach ตามมาทีหลังนะครับ ต่อมา Chapter เจ็ด จะเน้นไปที่อดีตฮีโร่ที่เหลืออยู่สองคนอย่างแดนไดรเบิร์กและลอรี่จูปิเตอร์ครับหลังจากที่เลิกกับ dr manhattan ชีวิตของลอรี่ก็ไม่มีใครอีกแล้วบ้านก็ไม่มีกลับไปอยู่กับแม่ก็จะประสาทเธอมีเหลืออยู่เพียงแค่อดีตเพื่อนร่วมงานอย่างแดนนี่แหละ แต่แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เกินเลยคำว่าเพื่อนร่วมงานจนได้เนื่องจากลอรี่ที่น่าจะกำลังหวนหาความรักจริงๆจากผู้ชายปกติอยู่และแดนที่ดูจะชอบลอรี่มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เรื่องก็ดันเสียท่าเมื่อนกเขาของแดนไม่ขันซะได้ขนาดสาวที่ชอบมาแก้ผ้าตรงหน้าแล้วนะเนี่ย แต่เราก็ต้องเข้าใจแดนเขานะครับสถานการณ์โลกในตอนนี้เป็นอะไรที่ตึงเครียดมาก ทางด้านรัสเซียเมื่อเห็นว่า dr manhattan ของอเมริกาได้เนรเทศตัวเองไปดาวอังคารจึงได้ใช้จังหวะนี้เริ่มเคลื่อนกำลังพลต่อมาที่เขตชายแดนปากีสถานสองยักษ์ใหญ่แห่งสงครามเย็นขู่จะยิงระเบิดปรมาณูใส่กันซึ่งเป็นอย่างที่ผมบอกไปใน part หนึ่งนะครับว่าจักรวาล Watchmen นี้สงครามนิวเคลียร์ดูจะมีความเป็นไปได้สูงมากเหตุผลก็น่าจะมาจากประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันของสหรัฐอเมริกาที่เรื่องจริงลาออกตั้งแต่สมัยที่สองเมื่อปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วครับ แต่ใน Watchmen เขากลับมีโอกาสถือครองตำแหน่งได้ถึงสมัยที่ สาม และ สี่ เลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ comic กำลังดำเนินอยู่ก็ยังไม่ลาออกอีก ลุงเขาอยู่เกินเรื่องจริงไป สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียว โดยที่ลุงอยู่ได้นานขนาดนี้เพราะใน Watchmen นิกสันสามารถพาอเมริกาชนะสงครามเวียดนามได้ คะแนนความนิยมจึงพุ่งสูง และที่สำคัญนักข่าวที่ในความจริงต้องออกมาเปิดโปงนิกสันเรื่องคดีทุจริตวอเตอร์เกตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ใน Watchmen นี้นักข่าวคนดังกล่าวน่าจะถูก The Comedian ฆ่าปิดปากเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นในจักรวาลนี้สงครามเย็นดูจะบานปลายไปมาก จนเกือบจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอยู่แล้ว ก็เพราะประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี่แหละ ที่ใน Watchmen ดูจะทำให้เป็นคนร้ายหน่อยๆ น่าจะเป็นเพราะคนเขียนไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เป็นเหตุให้สงครามนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายล้างโลกกำลังใกล้ที่จะเกิดขึ้นจริง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้แดนรู้สึกอ่อนแอและหมดค่าครับ เขาขาดความมั่นใจและเป็นกังวลจนนกเขาไม่ขันเลยทีเดียว แต่เมื่อเห็นว่าแดนรู้สึกไม่ดี และไหนๆพวกเขาก็จะตายกันหมดอยู่แล้วจากสงครามนิวเคลียร์ ลอรีก็ได้ชักชวนแดนสวมชุดฮีโร่ออกไปลาดตระเวนกันอีกสักครั้ง ในคืนนั้นไนท์อาวและ silk spectre ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนจากเหตุไฟไหม้ และนี่ก็เป็นตัวจุดชนวนให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้น และเข้าถึงอารมณ์ความสนุกของการเป็นฮีโร่อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญสิ่งนี้ได้ดึงความมั่นใจในตัวของแดนให้กลับมาเหมือนเมื่อก่อน หลังจากเสร็จงานทั้งคู่ได้พลอดรักกันบนยานนกฮูกของไนท์อาว และแน่นอนว่าจะให้ทั้งคู่หยุดการเป็นฮีโร่ลงแค่คืนนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ ใน chapter แปด นั้นแดนกับลอรี่ได้ตัดสินใจบุกเข้าไปในคุกเพื่อพา rorschach หนีซะเลย กลับมาทั้งสามมีแผนที่จะสืบคดีไล่ฆ่าซูเปอร์ฮีโร่ของ rorschach กันต่อ แต่ก่อนจะได้ทำอย่างนั้น dr manhattan ก็ได้ teleport ตัวเองลงมาที่โลก และชวนลอรี่ไปคุยเรื่องอนาคตของมวลมนุษยชาติด้วยกัน ทิ้งให้ไนท์อาวกับ rorschach ต้องสืบคดีกันเองสองคน ณ ปราสาทของ dr manhattan บนดาวอังคาร จอห์นเล่าให้ลอรี่ฟังว่าอนาคตอันใกล้ที่เขามองเห็นอยู่ตอนนี้มันช่างไม่ชัดเจน เขามองเห็นเพียงผู้คนล้มตายเกลื่อนเต็มท้องถนน และเขาก็มองเห็นตัวเองกำลังฆ่าใครบางคนบนพื้นหิมะขาวโพลน แต่รายละเอียดของมูลเหตุมันคลุมเครือไปหมดครับ จอห์นบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจเกิดขึ้นจากระเบิดปรมาณูในอนาคต อาจเป็นตัวรบกวนการมองเห็นของเขาก็เป็นได้ ส่วนลอรี่ได้ยินอย่างนั้นก็แทบจะบ้าตายครับ โลกกำลังจะสิ้นสุดลงแค่นี้หรือนี่หนำซ้ำจอห์นยังคงดูไม่ค่อยสนใจใยดีอะไรกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วยโน้มน้าวให้ยอมช่วยเหลือยังไงก็ไม่เป็นผลเลย จอห์นยังคงมองว่าชีวิตมนุษย์มันช่างไร้ความหมาย จนท้ายสุดในตอนที่ลอรี่เรียนรู้ว่าพ่อจริงๆของเธอก็คือ The Comedian มาโดยตลอด ก็ทำให้จอห์นตาสว่างครับ ตอนนี้เขากลับมองว่าชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์มากมาย สเปิร์มเป็นล้านๆที่แย่งชิงกันผสมกับไข่ฟองเดียว เกิดเป็นมนุษย์และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนหนึ่งนั้น มันยากที่จะคาดเดาอย่างมาก เหมือนกับชีวิตของลอรี่ที่เกิดมาจากความเป็นไปไม่ได้ แม่ของลอรี่มีเหตุผลล้านแปดประการที่จะเกลียด The Comedian แต่เธอกลับเลือกที่จะให้อภัยเขาและมีลูกด้วยกันในภายหลัง สิ่งนี้ทำให้จอห์นตกลงที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติจากสงครามนิวเคลียร์ครับ ทางด้าน rorschach และไนท์อาวที่ได้ไล่หาเบาะแสไปทั่วมหานครนิวยอร์กก็ได้มาจบการค้นหาลงที่ออฟฟิศของเอเดรียนไวท์ ทั้งสองคนพบว่าเรื่องราวทั้งหมดมันกลับเป็นฝีมือของเอเดรียนนั่นเอง ปัญหาเดียวตอนนี้ก็คือเหตุจูงใจครับ ดังนั้นแล้ว rorschach กับไนท์อาวจึงได้ตัดสินใจเดินทางลงใต้พันลี้ไปยังแหล่งกบดานของเอเดรียนณทวีปแอนตาร์กติกาเพื่อค้นหาความจริงถึงเหตุผลจากปากของตัวเอเดรียนเองซะเลย ผมต้องขอตัดจบ part สองจุดหนึ่ง ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ part สองจุดสอง มีเหลือแค่สอง chapter ก็จริง แต่เนื้อหาจะอัดแน่นมาก และใครที่ดู part นี้จบในวันที่คลิปเพิ่งออก คงต้องอดใจรอดู part สองจุดสอง ต่อในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะครับ แต่สำหรับคนที่ดูคลิปทีหลังก็ไม่ต้องรอแล้วครับ กดไลค์วิดีโอนี้และคลิก part สองจุดสอง ต่อไปเดี๋ยวนี้เลย